รมการแจกเครดิตแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปขอเครดิตจากเว็บ พี จี King หนึ่งหกแปด มาแจกให้กับ เอฟ ซี ของเฮียเชลบี้ ทุกๆท่านแล้วกันนะครับ เพื่อเป็น อ่า community เล็กๆ โอ้โห ดอกนี้ร้อยเก้า เอ้า scatter หล่น โอ้โห ท่านผู้ชม ยังไงล่ะ โอเค สวยเลยเมื่อกี้ แม่ไม่นึกว่าจะมานะครับ แต่หล่นมาทันทีใน combo ที่คูณสี่นะ สอง โอ้ ดอกแรกเข้าแล้วนะครับ ขาดตัวเค เออ โอ้โห ดอกนี้ สองพัน อุ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านทุกคนเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเฮียเชลบี้ อีกแล้วนะครับท่านอ้าววันนี้ก็เหมือนเดิมครับอยู่กับเว็บของ พี จี King หนึ่งหกแปด อีกแล้วครับท่าน เออในวันนี้นะครับและคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า สล็อตมาจองเวสองนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอเทคนิคการเล่นเกมสล็อต พี จี ของเฮียเชลบี้นะครับ มาไม่รอช้านะครับวันนี้ก็นำทุนมาที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะยังไม่ได้ถอนนะครับ เรามาดูเปอร์เซ็นต์เกมมาจองเวกันนะฮะท่านผู้ชมครับว่า เกมเนี่ยกำลังอยู่ในอ่าช่วงของการแจกหรือการแตกหรือเปล่านะครับสำหรับเว็บของ พี จี King หนึ่งหกแปด ก็จะมีอ่าตัวสแกนเปอร์เซ็นต์บอกแบบนี้นะครับดูฮะ แต่ละเกมก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกกันนะครับใครที่ไปหาซื้อเนี่ยอันเจอแล้วนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่ไปหาซื้อหาเช่านะครับก็ ไม่ต้องไปซื้อนะฮะใน เกมของ พี จี King หนึ่งหกแปด มีตัวสแกนให้ท่านผู้ชมได้ใช้ฟรีๆนะครับแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์อยู่ตลอดนะครับสำหรับเทคนิคในวันนี้นะครับเป็น เจ็ดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับในการ ปั่นเกมอ่า สล็อตมาจองเวนะ ลุ้นกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะว่าจะบวกหรือเปล่าเหมือนเดิมครับได้แล้วต้องเลิกเสียแล้วต้องรู้จักพอนะครับการเล่นเกมสล็อตนะฮะเราต้องรู้จักเลิกให้ได้นะครับรู้จักเล่นให้เป็นรู้จักเลิกให้ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราไม่จมนะครับเงินของเราก็จะไม่จมเนาะเหมือนกับเราลงทุนหนึ่งครั้งเราก็ต้องคำนวณ ความเสียหายหรือความได้เปรียบอะไรประมาณนี้ให้ แตกฉานนะครับถ้าเราคำนวณไม่ได้เงินของเราก็จะจมนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยโอ้โหดอกนี้สองห้าสองนะครับสบายใจเฉิบเลย อ่ะเมื่อจบ bet ที่เก้าสิบนะครับให้เราปรับไปที่เอ้ยจบ bet ที่เจ็ดสิบเออจบ bet ที่เจ็ดสิบให้เราปรับไปที่เก้าสิบบาทนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็น step การเล่นของเฮียเชวี่นะครับแบบง่ายๆนะฮะ
你的花都谢了。
มันเป็น step การเดิน bet ดันสูงนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ลองนำไปใช้ได้ลองเอาไปใช้ได้นะครับแตกไม่แตกยังไงก็มาคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับ
一点红。
สำหรับเวลาการเล่นล่ะเวลาการเล่นของเฮียเชวี่ก็จะประมาณบ่ายช่วงบ่ายๆนะบ่ายสองบ่ายสามโมงนะท่านผู้ชมนะ ก็ ปั่นเกมมาจองเวรู้สึกว่ามันจะแตกช่วงนี้นะ มันมีอีกช่วงหนึ่งนะฮะช่วงประมาณ อ่าสิบเอ็ดโมงประมาณนั้นนะฮะสิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับก็จะแตกดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองไปทดสอบกันดูนะฮะไม่เสียหายนะครับ สำหรับทุนที่เฮียเชวี่เนี่ยใช้ในการเล่นเกมสล็อตนะครับก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย บาทเป็นทุนกลางๆนะครับไม่สูงมากแล้วก็ไม่ต่ำไปนะครับพอสู้ได้ถ้าเราสู้ไม่ได้ให้เราเลิกทันทีนะครับสำหรับ วันวันนั้นนะในวันวันนั้นนะครับ อ่ะช่วยกันลุ้นไปนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีกิจกรรมอะไรมาแจก ให้กับท่านผู้ชมนะให้กับ เอฟ ซี ของเฮียเชลบี้นะครับเพราะว่า เอฟ ซี ของเฮียเชลบี้เนี่ย ในกลุ่มนี้เริ่มหายนะฮะไม่คุยกันเลยนะหลังๆโอ้โหเหมือนกลุ่มร้างยังไงไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้ามีการ active กันอีกแล้วอ่าเดี๋ยวเฮียจะจัด กิจกรรมการแจกเครดิตแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปขอเครดิตจากเว็บ พี จี King หนึ่งหกแปด มาแจกให้กับ เอฟ ซี ของเฮียเชลบี้ ทุกๆท่านแล้วกันนะครับเพื่อเป็น อ่า community เล็กๆ โอ้โหดอกนี้ร้อยเก้าเอ้า scatter หล่นโอ้โหท่านผู้ชม ยังไงล่ะโอเคสวยเลยเมื่อกี้ แม่ไม่นึกว่าจะมานะครับแต่หล่นมาทันทีใน combo ที่คูณสี่นะ สอง สี่ อ่าสอง สี่ สอง สามหรือสอง หกไม่รู้นะฮะ อ้าวเรามาลุ้นกันกับ scatter นะครับตอนนี้ total win ของเราไปที่ สองพันแปดร้อยสิบ บาทแล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตวิ่งไปวิ่งไปแล้ว สองพัน สองพันหกร้อยยี่สิบ นะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับ การได้ scatter นะโอ้โหดูห้ารอแล้ว เอามาอีกเออสวยงาม พันสี่ร้อยสี่สิบ โอ้โหดอกนี้เสียได้ของ อีกเจ็ดครั้งนะครับกับ spin นะฮะ เออค่อยๆไป อะโถ ยังเบ
二条
ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วอยากจะเล่นเกมสล็อต ค่าย pg แบบเดียวกับเฮียเชลบี้นะครับก็ให้เลื่อนลงไปด้านล่างตรง description เนาะตรง คำบรรยายตรงใต้คำบรรยายนะครับก็จะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมได้คลิกเข้าไปสมัครกันอยู่นะครับก็จะมีปุ่ม อ่าสมัครในเว็บนั้นนะครับก็คลิกเข้าไปสมัครกันได้นะฮะคลิกผ่านลิงก์ของเฮียเชลบี้นะครับก็จะเป็นอัน อ่าขอบพระทัยมากๆเลยแล้วกันนะครับถ้าสมัครผ่านลิงก์ของเฮียเชลบี้นะ เงินรางวัลก้อนโตวิ่งไปแล้วทอท่อของเราอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะฮะตอนนี้ สี่พันแปดร้อยสิบ นะท่านผู้ชมนะเงินรางวัลเมกะนะครับกับการหมุนฟรีเกมครั้งสุดท้ายนะครับมารวมเงินอยู่ที่ เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับการเข้า scatter ในครั้งนี้นะท่านผู้ชมนะแหมมันได้เกินแบบเอ้ยมันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะฮะ โอ้ยเกินนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับการได้เงินรางวัลในรอบนี้นะครับ ก็ จะเลิกดีไหมนะ ไปต่ออีกสักหน่อยดีไหม เผื่อ scatter ฟุกเข้าโอ้โหดู แหมคูณห้าแล้วไม่ไปต่อนะท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้ประจำนะโอ้โหดอกนี้เจ็ดร้อยยี่โอ้โหมาอีกท่านผู้ชมครับ พอดีกว่าท่านผู้ชมเออบวกมา หมื่นหกพัน นะฮะบวกมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะท่านผู้ชมนะใครที่อยากจะเล่นเกมแบบเดียวกันกับเฮียเชลบี้ให้เลื่อนลงไปด้านล่างตรง description ก็จะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมได้คลิกเข้าไปสมัครกันอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอการเล่นเกมสล็อตค่าย pg แบบนี้อีกนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ